ใครที่กำลังมองหาประกันสุขภาพในวันที่มีโรคประจำตัวนะคะ เคยผ่าตัดหรือมีประวัติการตรวจพบอาการผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับร่างกายนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังหรือเพิ่ง สิ้นหวังนะคะ ว่าเราสามารถจะซื้อประกันสุขภาพได้หรือไม่นะคะ เพราะเราสามารถที่จะกรอกใบคำขอเอาประกันสุขภาพนะคะ ส่งให้บริษัทพิจารณานะคะ แต่ก็ต้องกรอกตามความเป็นจริงเกี่ยวกับประวัติสุขภาพของเรานะคะ ให้บริษัทเป็นผู้พิจารณาว่าสามารถรับประกันได้หรือไม่ ส่วนในเรื่องเมื่อบริษัทพิจารณาแล้วผลการพิจารณาจะออกมาได้หลายรูปแบบเช่นเดียวกันนะคะ เช่นข้อที่ 1 ก็คือ รับประกันตามปกติเลยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แสดงว่า ประวัติของท่านหรือสุขภาพของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ ข้อ 2 ก็คือรับประกันแต่ต้องจ่ายเบี้ยสุขภาพเพิ่มมากขึ้นหรือแพงขึ้นนะคะ ซึ่งข้อนี้ก็ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าเรายังได้รับความคุ้มครองเกี่ยวกับสุขภาพ ของเราได้ตามปกตินะคะ ข้อ 3 รับประกันแบบมีเงื่อนไขที่ว่าไม่คุ้มครองโรคที่เกี่ยวข้องกับอาการผิดปกติ หรือโรคประจำตัวที่เป็นมาก่อนทำประกันนะคะ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าสุขภาพเนี่ยต้องซื้อตอนสุขภาพที่เราแข็งแรง แต่เมื่อท่านมีประวัติ ในเรื่องของสุขภาพที่เป็นมาก่อนแล้วเนี่ย แต่บริษัทเล็งเห็นว่าสุขภาพของท่านน่ะยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับพิจารณาคุ้มครองด้านโรคอื่นๆได้อีกนะคะ ข้อ 4 นะคะก็ถือว่าข้อนี้แย่หน่อยนะคะ คือปฏิเสธการรับทำประกันข้อนี้ถือว่าแย่จริงๆนะคะ ก็คือเรามี โรคหรือประวัติที่บริษัทพิจารณาแล้วว่าไม่สามารถซื้อให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับสุขภาพได้นะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ลองให้บริษัทพิจารณาดูก่อนว่าสุขภาพของท่านสามารถซื้อสุขภาพได้หรือไม่ อย่างที่พี่อ้อยบอกค่ะว่าประกันสุขภาพต้องทำตอนที่เราสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็จะได้ความคุ้มครองที่ครอบคลุมมากที่สุด